หืม เอาขึ้นเหรอ
ขึ้นยังไงลุง
ไม่รู้เนี่ย
เรียกถ่ายวิดีโอให้หน่อยเร็ว คุยอะไรอ่ะ
พี่ไปไหนอ่ะหนูไลฟ์สด
ไลฟ์สดก็
โทรศัพท์พี่ไปไหน
โอ้ใหญ่มาก
ก็เจอเรื่องตกใจค่ะ
เราขึ้นยังไงกัน
เอาถ่าย
เพื่อนๆ เข้ามาเจอเรื่องตกใจ อันปลาอเมซอนอยู่หน้าบ้านเลยค่ะ เรามาแต่โดนแล้วเดี๋ยวกลับกล้องก่อน
ยกได้ไหมลุงดึงขึ้นสองคนได้ไหม
สงสัยฝนตกเมื่อคืนแล้วมันน็อกน้ำเหรอ
มันก็ไม่ไหว
ปลาอเมซอน อันนี้ ในบ่อเหลือแค่สามตัวถ้าตัวนี้ตายก็เหลือสองตัวใช่ไหมลุง
ใช่ใช่ ยังเหลืออีกสองตัว โอ้มัน
อันนี้น่าจะน็อกน้ำไหม
นั่นหนัก ง่ายเออเคยวันนั้นก็ตายไปตัวแบบเนี้ย มันจะเอาขึ้นยังไงจะเป็นตัวนี้มันตั้งกิโลเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ก่อนพี่เดี๋ยวเดี๋ยวคนมาเยอะๆช่วยค่อย
โอ้โห โอ้โห
เรื่องน่าตกใจค่ะเพื่อนๆอันนี้เรา
ขึ้นไม่ไหวหรอกหนัก
มันน่าจะพัดมาทางนี้
มันใหญ่สีมันนั้นนั่นนะ โอ้โหมันไม่ โอ้โหมัน เอ้ยมันยังไงมันโดนอะไรมันตาย มันโดนอะไรมันถึงตายนอกน้ำเหรอ ฝนก็ไม่ตก ฮะ โอ้โหไหนมันไง หางมันยังไม่ถึงไหนนู่น
เลื่อนเลื่อนเต็มตัวเลื่อน
เอ อ
อะไรนะคะ
โอ้สวยงามมากครับโอ้โห
เต็มตัวแล้ว
ครับช่อนเมตอนนะครับ ในบ่อครับ บ่อที่บ้าน
แฟนก็เลย เอาคืน
ครับผม
เราลอย
ยังเอาขึ้นไม่ไหว
ปลาเราอ่ะปากแบบว่าได้หายใจแล้วนะคะ
เฮ้ยมันแดงนี่หว่าเจ็ดเจ็ดมันแดงนะ
เออ
ปลาอเมซอน ตัวตัวใหญ่กว่าคน เพื่อนๆ
โอ้ยตัวนี้มัน
ตัวนี้เห็นบ่อยนี่ตัวนี้ที่มากินโครงไก่ตอนเช้านี่
เกิน ใช่
ใช่ไหม
ยังมันยังมี <coughs> สองตัว
ตัวนี้ที่มากินโครงไก่ตอนเช้า
มันยังเหลืออีกเหรอ
ยังมีสองตัว
ตะลุตนค่ะ คุณนะ
โอ้แดงสวยเลยว่ะลุง
ไม่ไม่อยู่เลยเล่ากับบอท่านเห็นนี่เล่าของตอนนอกน้ำลายสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ
อืม
โอ้ตะลุตนเอ้า หน้าหน้าจิตตัง
ตายแล้ว
เมื่อเช้าเพิ่งพูดกับฝนว่ามันไม่มาอะไรกินเลย
ดาว
อ้าว
ดาว
อุ้ยสงสารน่ะ
กดเปิดกล้องดูดิ
อืม
อุ้ย
อ่ะมันบอกยังมีสองตัวไม่ใช่เหรอ
สะดวกใช่ไหมเปิดกล้องนี้
เออมันมีสามตัว
เออเออ
เนี่ยดูดิ
มันมีสามตัวเดี๋ยวมันมีหน้าดำด้วย
เออ
เออเนี่ย
สองตัว
เอออันนี้ตัวเนี่ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่มันไอหน้าบาก
อันนี้สวนที่
เอออ๋อไอ้เนี่ยอะไรหน้าบากเหรอ
ที่นอนเนี่ยมันมันตาย
ไอหน้าบากมันมีสามตัว
อ๋อมีถัง
เมื่อเช้าฝนยังบอกว่า
ประมาณสี่สิบห้าสิบโลอ่ะ
ไอซอนไม่มาหาอะไรกิน
เอาขึ้นไม่ได้อยู่เนี่ย
แล้วมาชนมาช่วยขึ้น
เออเดี๋ยวไปบอก
ดูดิ
เนี่ยเนี่ยโอ้โห
ตัวใหญ่วะล่ะ
ตัวมันใหญ่
ใหญ่เนี่ยโอ้โห
สีแดงเลย
ครับผม
ไม่ใช่มัน มัน มันน็อกน้ำหรือเปล่าลูก แต่ที่ไหนเอาขึ้นยังไม่ได้เลยเนี่ย
<laughs> เอาขึ้นยังไม่ได้
เอ้ยไม่กล้าหรอกคน คน
ยังไง ใครทำ
นะ นี่กำลังทำอยู่เนี่ย
เอ้ย กู
ซี่โครงคาคอไอ้
<laughs>
ติดคอมันหรือเปล่าเนี่ย
ที่คอไก่ติดคอตายมั้งเนี่ย
เลยว่ามันไม่ยอมมา
ฮะ
สองสามวันมันไม่มากินไก่เลยรอ
มันนี่มันกินอะไรตายหรือมันน็อกน้ำยังไง
ไม่เป็นอ้วนนะ
โอ้มันใหญ่ตัวเนี้ยไอตัวใหญ่อะแล้วมันยังมี
มันใหญ่เพราะว่า
ไม่ยังมีตัวนั้นมันตัวเล็กกว่านี้เหรอ
มีสามตัวมีสอง
เฮ้ยเนี่ยอะไรอ่ะมันมา
อะ มันมีสองตัวตัวเล็กสีดำ
อ๋อ
ตัวเล็กอีกเหรอ
ไม่เอาโทรศัพท์มาเมื่อกี้
เออ
มันดึงไม่ไหว
อุ้ยมัน โอ้ตัวใหญ่ไม่เอาโทรศัพท์มาแล้ว
ใช่
ให้ ให้
ถึงแล้วด้วย
ให้นั่นมีตัว
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วตัวมันหนัก เออมันหนัก เออ
เออน็อกน้ำเหมือนกันในนั้นน่ะ
นอนนอกน้ำเนี่ย นอนนะนิ่งนะ
นอนรอเลย
แกล้งไม่ให้มันมันก็นอนพอให้ไปอันนึงไม่พอใจอีกไม่อิ่ม
มันเหมือนเราเลี้ยงหมา
เนี่ยไปนอนนั่นนี่
มันต้องจับปากคนสองคนก็ขึ้นแล้วบ้างดึงขึ้นเลย
ครับเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเชือกดึงช่วยกันก่อนช่วยด้วย แล้วก็นี่ก็ดึง
เชือกอยู่ขวามือเดินเดินเข้าไปอยู่ขวามือ
ตัวเท่าเด็ก
บ้านนี้เขาให้โครงไก่อยู่เนี่ยที่แพเนี่ย
เขาเห็นสามตัวเลยเหรอ
เออสามตัวนี่ตัวโตแล้วมีสองตัว
นึกว่าตายหมดแล้ว
ยัง
หรือว่ามันหมดอายุอ่ะ
เฮ้ยหัวนั้นตัวที่ตายก่อนนู้นน่ะหลายตอนที่ผมมาปลูกบ้านที่แรกอะเต้านี้แหละที่ตะเลนเอาแมคโคร ตักขึ้นเลย ตัวนี้ก็อยู่มานานแล้วหลายปี
ตอนแรกนึกว่ามีตัว
อืม
สีมันก็
ดึงสองคน
เชือก ถ้าเชือกขาดเราหงายหลังเลยนะ
เฮ้ย
ถ้าเชือกขาดคนก็แทนปลา
เอา เอาจับให้ดีดิจับรวมเด็ดสองอันน่ะ
เอาหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาไป
หนึ่งสองสามอู้
โอ้โห
โอ้ย
อุ้ย
ได้ก็ได้หนึ่งสองสาม
โอ้
หนึ่งสองสาม
เกินเกินคนนะมั้งเอ้ยไม่ใช่
เอ้ยงานว่าแล้วเชือกขาด
เชือกใหม่ดิเชือกใหม่ดิ
เอาไหม หนักโอ้โหเป็นร้อยโลเถอะมั้งเนี่ย
เป็นร้อยครับ
เออ
ครบแล้ว
มันมันขาดแล้วครับเชือกมันพุย
ใช่มันเป็นร้อยโลอ่ะ
เอามาดึงขึ้นใช้มาจับหูคนละหูนี่ได้แล้ว เขาต้องจับปากเขาต้องจับหูนี่เพราะเขา
เอา
เดี๋ยวต้องแปลกระสอบมาให้เอาเอาใส่
ถึงถึงถึงร้อยไหมพี่
เป็น
กระสอบ
ถึงครับถึง
ร้อย ขึ้นมาโอ้โห
ไป
เอา
หนึ่งสองสาม
เอา เอา
โอ้โหไม่ขึ้นหรอก
โอ้ย
ต้องเชือก
เชือกหาไหม
เชือกแดงบ้านเขานะ
เออเชือกเชือกเชือกรถรถเข็นไหนอยู่ในโกดังไหม
ฮะ
ไม่ใช่รถเข็นที่เป็น
เดี๋ยวไปใส่นะเดี๋ยวขึ้นก่อน
รถเข็นหมูอ่ะ
โอ้สุดยอด
โอ้
เฮ้ยลงลึกนะ <laughs> ลึกนะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้โห
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวไป
ไป
หนึ่งสองสาม
โอ้มันอืดแล้ว
อืม
แต่มันก็ยัง
โอ้
ใส่รถเข็นน่ะ
โอ้
โอ้
เออแต่มันตีน้ำเวลามันตีน้ำโอ้โหน่ากลัวจระเข้เลยเนี่ย ตัวมันใหญ่ มันกินอะไรของมันไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอดึงเธอดึงแล้วกัน
โอ้
ใครก็ไม่รู้
อืม
ง่ายขึ้นทุบเข้าไปรถนะ อีก
ก็เอาหัวมาพี่ไหม
ผมกำลังใจ
โอ้
มันขึ้นบ่ได้หรอก
โห
เพียบ
ตั้งขึ้น
ไม่ก็เอา
เออนอนนอนลงใส่
ลากแล้วค่อยๆเอานั่นไง
ตัวนักข่าว
อันนี้
นักข่าวเพียบเลยนักข่าว
ลงลงใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาลงอะไรไหม
ก็เอาหัว
เอาเลยเออ
อุ้ยเจ็บนะ
ได้อยู่ได้อยู่
มาดึงพี่